ล้อมห่างๆมาหาตั้งแถวให้ยืนตั้งแถวอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ เอาไปใกล้เป็นไรหรือเปล่ามาหา ให้ยืนตั้งแถวล้อมวง อืม อืม
เดินตาม ผมมาก่อน
อืม
ล้ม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 
อะไรวะ
อย่าเหยียบปลั๊กไฟ
แล้วแต่ ลูก
ห่างเรียงห่าง มาทางนี้มันก็ได้ เออมาทางนี้บ้าง เอ็มาทางนี้บ้าง เนี่ยนั่ง ตรงนี้เลยก็ได้ตรงนี้มันร้อน ก็ เดินนั่ง
หาหาที่หลบร้อนมาหน่อยนะครับข้างข้างหลังก็ได้
ตั้งอะไรตาแดด
ข้างหลังอ่ะข้างหลังอ่ะ
ที่ ที่ที่
พระเณรภาวนาในใจบอกสัตว์ทั้งปวงจงเป็นสุขสัตว์ทั้งปวงจงพ้นทุกข์
จะเปิดฝาตอนนี้เสร็จแล้วรู้แล้ว เปิด
อะไร ลวกกิน ที่นะ อืม เพิ่งจะเริ่มใหม่ อืม ไหนอ่ะ สิบลง ดูว่าไฟทำไมไม่ออก ดูว่าทำไมไฟไม่ออก ต้องเผาศพ ไม่อ่าน ยังไม่ไป จะไปปลูกป่า เตรียมหาเลย พวก กันเกาพวกประดู่พวกชิงชันอะไร อาหารเอาฟืนใส่เข้าไปเพิ่ม มัน ไอ้ไอ้ไอ้นี่มันอยู่นานมันเหนียว ไอ้ชี้โรดนี่ใส่ฟืนครั้งเดียว ไอ้นี่ต้องใส่เพิ่ม เพราะมันอยู่มายี่สิบห้าปี ถ้าเป็นในชวลิตสงสัยฟืนสิบล้อแน่เลย เพราะไอ้นี่อยู่นานกว่าเขา วิชาแจกกล้าหายเนี่ย เฮ้ย ไหนมันตรงช่องเนี่ย อายุ ไอ้ข้า ไอ้เนื้อแข็งอ่ะ สายพาน ที่เขานะหัวโล้น เออ ไอ้สัตว์แค่ เขานะหัวโล้นร้อน จะปลูกป่าถวายในหลวง แล้วไปพร้อมๆกันไปปลูก แล้วให้ร่มๆก่อน อืม ปลูกป่าให้แผ่นดินหน่อย มันเริ่มไหม้แล้ว มันมีตำรานรลักษ์วิชาดูไฟโบราณนะ เขาบอกว่า ถ้า คนตายโดนเผาแล้วไปสู่สุคติเนี่ยไฟจะขึ้นแต่ทิศเดียว แต่ถ้าคนตายโดนเผาแล้วไปสู่ทุคติเนี่ยไฟจะไปทั่ว คือไปได้ทั่ว รอบ นี่คือวิชานรลักษ์โบราณก็ให้ดูไฟเขาเรียกว่าดูจากรู คือถ้าคนตายโดนเผาเป็นมีที่ไปอยู่ที่เดียว ก็จะไปไฟก็จะไปแต่ทิศเดียว แต่ถ้าคนตาย โดนเผา มีที่ไปหลายที่ไฟก็จะแปรปรวนวนไปอยู่เรื่อยๆ เป็นเป็นตำราโบราณใส่ฟืนรอบๆเนี่ยมันจะใส่อยู่ข้างเดียวนะมันใส่อยู่ช่องเดียว เออ ควันขาวเพิ่งจะขึ้นแสดงว่าเพิ่งเริ่มไหม้ อันนี้ตายยังเหนียวอยู่นะ เอ้ยไอ้หนุ่มไปยืนถ่ายรูปใกล้ๆระวังเสาเมรุมันล้มใส่หัวนะ มันต้องใกล้ขนาดนั้นก็ได้ ใช้ไม้หน้าสี่ อันนี้ใช้ไม้หน้าสาม ดูแล้วก็นึกไว้ว่าเราจะต้องมีสภาพเช่นนี้ เดี๋ยวนี้ทำเมรุ เมรุสมัยใหม่เรามองไม่เห็นความจริงของชีวิตมันก็ไม่เป็นมงคล ทุกอริยสัจเนี่ยมันเห็นแต่เกิดแก่เจ็บและก็ตาย ทีนี้เราเราชอบเห็นเกิด ไม่อยากเห็นแก่เวลาเจ็บก็ไม่อยากดู แต่เวลาตายก็ยิ่งหนีใหญ่มันก็เลยไม่ถึงทุกอริยสัจ ของจริงอันประเสริฐ นี่คือของจริงอันประเสริฐ เราจะทำให้เราสลดปลงสังเวชจิตสงบระงับ ความทุกข์ก็ไม่เข้ามาแทรก ไม่ทุรนทุราย เราจะเห็นเห็นความจริงของชีวิตปรากฏขึ้นกับชีวิตเราชีวิตเขา ในหลักมหาสติปัฏฐานสี่มีอยู่ เรื่องกายานุปัสสนาสติปัฏฐานมีอยู่บรรพหนึ่งเรียกว่านวสีทิกากถาบรรพ คือการพิจารณาป่าช้าเก้าอย่าง มองเห็นคนความตายเห็นคนตายเห็นสัตว์ตาย ตายแล้วมีอาการอย่างไรสามวันเจ็ดวันสิบห้าวันเดือนหนึ่งสามเดือน ปีหนึ่ง แล้วถ้ามันมีการปลงศพมีการเผาสภาพเป็นอย่างไร เห็นแล้วพิจารณาแล้วก็ให้ระลึกว่าเออเราจะหนีไม่พ้น เราเป็นผู้ที่ทนได้ยากอยู่ในโลก แต่ขืนมานั่งทู่ซี้ เซ้าซี้ ยึดถืออะไรกำอะไรแบกอะไร มีภาระอะไรเยอะแยะมากมาย สุดท้ายเราก็ต้องมีสภาพอย่างนี้ พอมีสภาพอย่างนี้แล้วมันก็จะต้องคิดได้ว่าโอ้กำน้อยๆหน่อย แบกน้อยๆหน่อยภาระที่มีก็ทำตามหน้าที่ ทำตามหน้าที่อย่าตกเป็นทาสของภาระเราเป็นผู้บริหารภาระ ไม่ใช่ให้ภาระบริหารเรา เราเคยชวนไปไว้ตอนหลวงปู่ป่วยๆว่าเดี๋ยวถ้าหายแล้วจะพาไปล่องเรือ สุดท้ายกูต้องพามันไปล่องเรือแน่เลย เวลาหลวงปู่ป่วยเราก็จะมาเข้าคลอนวด ป้อนข้าวป้อนน้ำคอยเฝ้านั่งสับประงก คอยเฝ้าดู นวดขานวดแข้งบีบ ไม้บีบมือ พระใหม่เณรน้อยก็มองไว้บ้างนะลูก มองแล้วก็รู้ไปให้รู้ให้รู้ว่า ชีวิตเราต้องเป็นอย่างนี้สักวันหนึ่งไม่ต้องเป็นต้องแก่หรือว่าโตแล้วจึงตาย ถ้าตายแล้วไม่มีความดีก็ไม่มีใครระลึกถึง ไม่มีใครจะกราบไหว้เคารพไม่มีใครจะพูดปรารภ เขาเรียกว่าตายอย่างหมา ไม่มีใครสนใจดูแล แต่ถ้าตายแล้วมีความดีงาม คนทั้งหลายก็ระลึกถึง อะไรอาวรณ์ ไอ้สำคัญตรงนั้นมันก็ไม่สำคัญเท่าไหร่ไอ้ที่สำคัญก็คือว่าโลกหน้าที่เราจะไปน่ะ คือทุคติหรือสุคติ เหมือนบทพระมาลัยที่หลวงปู่สวดเมื่อสองวันเนี่ย เปรตหรือคนที่ตายน่ะไปทุกข์ร้อนเดือดร้อนทนไม่ไหว ลองบอกให้ชาวบ้านทำบุญส่งอุทิศให้ ถ้ากูมีทุกข์ อยู่ไม่สนุก ถ้าตายแบบนั้นเนี่ยเสียทีที่ได้เกิด เรียกว่าตายแล้ว ไม่รู้จักขวนขวายสร้างบุญกุศล ไม่รู้ว่าอีกกี่ชาติจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์ งั้นตอนนี้ได้เป็นมนุษย์ก็ขวนขวายสร้างบุญกุศลสร้างคุณงามความดี ทำเท่าที่เราทำได้ไม่ใช่นานๆทำทีแต่ให้ทำถี่ๆทำไปเรื่อยๆทีละเล็กทีละน้อยทีละนิดทีละหน่อย ทำเป็นรายนาที ทำเป็นรายชั่วโมงหรือจะทำเป็นรายวัน หรือจะทำเป็นรายสัปดาห์หรือจะทำเป็นรายเดือน แต่อย่าถึงขั้นทำเป็นรายปีปีหนึ่งทำดีสักทีแหมมันน่าเกลียด เนี่ย แล้วที่ไม่ทำดีแล้วทำอะไร แสดงว่าไม่ทำดีก็ต้องทำไม่ดี ทำชั่วหรือทำไม่ดีไอ้คนที่บอกว่าไม่ทำดีแล้วมันจะไม่ ไม่ทำอัปรีก็เป็นไปไม่ได้เพราะจิตมันมีลักษณะอยู่สามอย่างกุศล จิตอกุศลจิต แล้วก็อัพยากฤตจิตคือจิตเฉยๆถ้าไม่ทำดี เรียกว่าชั่วก็ไม่ดีไม่มีดีก็ไม่ปรากฏอยู่เฉยๆเนี่ยถ้าเฉยๆอยู่ก็ไม่เรียกว่าดี เฉยๆอยู่นี่ไม่เรียกว่าดี เรียกว่าอยู่ขาดทุน มันต้องเอาสักอย่างหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่ถ้าอยู่แล้วได้กำไรก็ต้องต้องทำให้เกิดกุศลจิตเรียกว่าจิตเป็นกุศลทำดี อยู่แล้วเสียทุนไอ้ขาดทุนก็อยู่เฉยๆแต่เสียทุนหมดทุนนี่เขาเรียกว่าทำไม่ดี เรียกว่าอกุศลจิต การมีชีวิตอยู่ ขึ้นอยู่กับวิธีคิด คิดเป็นเราก็ได้ดีแต่คิดไม่เป็นเราก็อัปรี พอคิดดีมันก็จะทำดีพูดดี แต่ถ้าคิดไม่ดีมันก็จะไปพาไปทำอัปรีพูดไม่ดี ทำไม่ดีไป อยู่ที่วิธีคิด คิดว่าเรามีทรัพย์มากมีบริวารมากมียศมากมีชื่อเสียงมากเป็นที่ รู้จักมากเราไม่ต้องทำดีเพราะไอ้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันช่วยเราไม่ได้หลังความตายโลกหลังความตายมันไม่ใช่ไอ้สิ่งเหล่านี้เลย ทรัพย์มากยศมากบริวารมากชื่อเสียงมากเนี่ยมันช่วยเราไม่ได้ไม่ให้ตกนรกก็ไม่ได้ ช่วยเราให้มีข้าวกินน้ำกินตอนที่ตายไปแล้วก็ไม่ได้ มีคนเคารพบูชารู้จักมักจีเชิญเข้าบ้านนั่ง นอนสบายก็ไม่ได้เพราะว่าเวลาเราตายแล้วมันไปคนเดียว คนรู้จักมันไม่ได้ตามไปด้วยทรัพย์มันก็ไม่มีให้เราเงินใส่ปากสัปเหร่อมันก็งัดก่อนก็เผา เพราะงั้นไม่มีอะไรไปเลย แล้วเราจะทำยังไงเราก็ต้องต้องสะสมของเรา ทำดีเป็นรายนาทีทำดีเป็นรายชั่วโมงทำดีเป็นรายวันทำดีเป็นรายสัปดาห์ ทำดีเป็นรายเดือน อย่าถึงขั้นทำดีเป็นรายปี ถึงขั้นนั้นเนี่ยแสดงว่าโอ้ย น่าสงสารชีวิตน่าสงสาร หลวงปู่เนี่ยเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยต้องถามตัวเองก่อนว่าวันนี้กูจะทำอะไรที่เรียกว่าดี ต้องถามก่อนถ้าไม่มีไม่มีคำตอบนี่ยัง ยังยังไม่ออกจากห้อง แต่ไม่เคยไม่เคยได้ถามเสร็จ พอพอตื่นปุ๊บเพราะว่ามันมีข้อมูลอยู่ใน ในใจอยู่แล้วว่าตื่นนอนแล้วมันต้องทำอะไรบ้าง ตื่นปุ๊บก็ ทำภารกรรมภารกิจที่เรียกว่าดีตามวิถี แล้วก็ค่อยๆไล่ลงไปดีเฉพาะตนดีส่วนรวม ดีสังคมดีพระศาสนาดีชุมชนดีวัด ดีประเทศชาติ ปฏิญาณกับฟ้าดินเอาไว้ว่าหลังจากสร้างพระสร้างโรงเจเรียบร้อยแล้วจะปลูกป่าอย่างเดียวเลย ไล่ปลูกป่าถวายแผ่นดิน เพราะทุกวันนี้มันทุรนทุรายร้อนเหลือเกิน โดยเฉพาะป่าต้นน้ำลำธารนี่มันแห้งสนิทนะทุกวันนี้คนเดือดร้อน ตัดไม้ทำลายป่า เผาทิ้ง ไปที่ไหนที่ไหนก็หัวโล้นเขาหัวโล้นกัน